อย่างที่ได้ เห็น ในวันนี้ ทำให้ข้าพเจ้า ปลื้มใจ มีกำลังใจมากมากขึ้น ด้วยความ เชื่อเสมอว่า ความเมตตา ปรารถนาดีของท่าน ต่อ กัน นี้เป็นปัจจัย อย่างสำคัญ ที่จะทำให้ ความพร้อมเพรียง ให้เกิดขึ้น มีขึ้น ทั้งในหมู่ คณะ และในชาติบ้านเมือง และถ้าคนไทย เรายังมี คุณธรรม อันนี้ ปราศจาก มีคุณธรรม ข้อนี้ประจำอยู่ในจิตใจ ก็จะมี ความ หวังได้ว่า บ้านเมืองไทย ไม่ว่าจะอยู่ใน สถานการณ์ใดๆ ก็จะอยู่ รอด ปลอดภัย